สมาคมคุรุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานสานสัมพันธ์ครอบครัวคุรุสัมพันธ์หน่วยสอบที่ห้าสิบหารายได้บริหารกิจการหน่วยสอบและช่วยเหลือครูในหน่วยสอบที่ห้าสิบทั้งสี่สถาบันศูนย์อบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมมัสยิดนลุลมูบีนบ้านสมเด็จมัสยิดบางหลวงกุดีขาวมัสยิดต้นสนและโรงเรียนศาสนธรรมวิทยาสวนพลูโดยศูนย์ประสานงานมัสยิดนูรุลบูมีนบ้านสมเด็จเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ครับ
ก็เพื่อที่จะนำรายได้จากการจัดงานนั้นไปใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนด้านศาสนา และก็อีกอย่างหนึ่งก็จะนำไปดูแลเรื่องสวัสดิการของคณะครูโรงเรียนสอนศาสนาไม่ว่าจะเรื่องของการเจ็บป่วย เรื่องการเสียชีวิต
ผู้ปกครองร้านค้าและพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่สี่สถาบันร่วมออกร้านขายสินค้านำรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายสมทบทุนครับ
มีการออกร้านจำหน่ายอาหาร โดยได้รับความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ได้สนับสนุนในส่วนของร้านค้า และร่วมกันบริจาคในงานนี้นะครับ
เด็กนักเรียนจากสี่สถาบันซักซ้อมกันเต็มที่ครับจัดการแสดงขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนครับ
กิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมการแสดงของเยาวชนนะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงระดับชั้นป หก โดยค้ากันไปของทั้งสี่สถาบันมาร่วมแรงร่วมใจในการจัดกิจกรรมค่ะ
ช่วยเหลือกิจกรรมการเรียนการสอนและสวัสดิการครูเพื่อเด็กนักเรียนเพื่ออนาคตของชาติครับ ช่วงถามแรงตอบแรงคนรักกีตาร์พลาดไม่ได้นะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรวมพลคนรักกีตาร์สร้างสถิติมากที่สุดของกรุงเทพมหานครในมหกรรมบรรเลงกีตาร์บทเพลงแห่งรัก บี เอ็ม เอ Music Station Music for Love เล่นกีตาร์พร้อมกันในสามบทเพลง Have You Ever Seen the Rain สมสารและเล่าสู่กันฟังพบกับศิลปินรับเชิญบทเพลงเอกเบนซ์อาปาเช่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มวงสุขสำราญอดีตวงดนตรีวงซูซูครูยุทธอดีตมือกีตาร์วงสล็อตแมชชีนและอีกมากมายครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ถนนพหลโยธินเขตบางเขนมาเล่นกีตาร์พร้อมกันสร้างสถิติให้มากที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับเจ้านายปูนปูน